เวลาเฮาโพสต์ไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่เฮาต้องเจอนั่นก็คือคอมเมนต์ บางคนเพิ่นบ่มักเฮา เพิ่นอาจจะมาคอมเมนต์ในคำที่มันบ่ดีเนาะ มันก็ขึ้นอยู่ที่โตของเฮาว่าเฮาจะตอบคอมเมนต์นั้นบ่ เฮาต้องอยู่ให้เป็นเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮามาเป็นครีเอเตอร์ มาเป็นบุคคลสาธารณะ การที่เฮาเฮ็ดคอนเทนต์ อาจจะมีคอนเทนต์ที่ถูกใจคน อาจจะมีคอนเทนต์ที่บ่ถูกใจคน หลายๆ คนเพิ่นก็บ่ได้มาเปิดโหมดมืออาชีพ มาเล่นหารายได้ สร้างรายได้คือเฮา คนที่เพิ่นมาเปิดโหมดมืออาชีพ สร้างรายได้คือเฮา เพิ่นก็จะมาคอมเมนต์ในคำที่มันสร้างสรรค์อยู่ดอกพี่น้อง การที่มาเป็นครีเอเตอร์น่ะ คนที่มาคอมเมนต์ในคำที่มันสร้างสรรค์น่ะ เฮาเบิ่งออก กับคนที่มาคอมเมนต์แนวบ่ดีน่ะพี่น้อง มาบูลลี่น่ะ มันขึ้นอยู่ที่ตัวเฮาเด้อจ้าเด้อ ขึ้นอยู่ที่ตัวเฮาว่าเฮายอมรับได้บ่กับคำที่เพิ่นมาบูลลี่เฮา เฮาก็ต้องยอมรับให้ได้ เพราะว่าเฮาเดินสายนี้แล้ว เดินสายสร้างรายได้จากเฟซบุ๊ก สร้างรายได้จากคลิปเรียว มาเป็นลูกน้อง มาเป็นพนักงานของอ้ายมาร์ค เฮาก็บ่ต้องไปสนใจคนที่เพิ่นมาบูลลี่ คนที่เพิ่นมาคอมเมนต์เรื่องบ่ดี คำบ่ดี เฮาสนใจพี่น้องครีเอเตอร์นำกัน ให้กำลังใจกัน ถ้าผู้ใดเป็นครีเอเตอร์แล้วจะรู้ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพื่อที่ว่าเฮาจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปสู้ต่อไป ในการที่จะหาคอนเทนต์เฮ็ดคลิป คือจั่งพี่น้องโพสต์คลิปอิหยังลงไป ยายส้มเข้าไปเห็น ยายส้มก็เป็นกำลังแรงใจ ก็ไปคอมเมนต์ เฮาเป็นครีเอเตอร์ก็คอมเมนต์ในคำที่มันสร้างสรรค์ เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เฮาต้องรับมือกับคนที่บ่มักเฮาให้ได้ แล้วเฮาจะอยู่เป็น อยู่ให้เป็นนะพี่น้อง อยู่ให้เป็น เพื่อที่ว่าเฮาจะได้ผ่านการสร้างรายได้ เพิ่นคอมเมนต์เฮามาก็เป็นเรื่องที่ดี คือมันทำให้คลิปของเรามีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเนาะ แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าเฮาจะตอบหรือบ่ตอบแค่นั้น อย่าสิว่าแต่คนมาบูลลี่เถาะ ขนาดพี่น้องครีเอเตอร์นำกันมาคอมเมนต์ เฮาก็ยังตอบบ่เบิดอยู่แม่นบ่ บางคลิปน่ะ คอมเมนต์มาเป็นพัน 2,000 เป็นหมื่นก็มีจั่งซี้ มันก็บ่สามารถตอบคอมเมนต์ได้ พี่น้องก็อย่าเสียใจเด้อจ้าเด้อ การที่ครีเอเตอร์ช่องใหญ่ๆ เพิ่นบ่สามารถมาตอบคอมเมนต์ได้ ตอนนี้ยายส้มก็เข้าใจแล้วจ้าเนาะ แต่กี้ไปคอมเมนต์เพิ่น เพิ่นบ่มาตอบกลับเฮา เฮาก็คิดน้อยใจแม่นบ่ ก็บ่ต้องไปน้อยใจเขาเจ้าดอกจ้าพี่น้อง การที่ครีเอเตอร์ที่ดีน่ะ เฮาต้องให้กำลังใจกัน บ่ต้องไปน้อยใจเพิ่นจ้า เดี๋ยว AI เพิ่นเห็นพฤติกรรมเฮาอย่างสม่ำเสมอ เพิ่นก็จะดัน กลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ มามีปฏิสัมพันธ์กับเฮา มาติดตามเฮา มื้อนี้ยายส้มก็มาเว้าให้พี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่เจอมรสุมเกี่ยวกับคอมเมนต์ คำด่าทอ คำเว้าที่มันบ่สุภาพ เฮาก็ต้องยอมรับให้ได้เนาะจ้าพี่น้อง มันจะเฮ็ดให้เฮาอยู่ได้ มื้อนี้ก็จะลาพี่ลาน้องไปซะก่อน พ้อกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีจ้า เป็นกำลังใจให้กันและกันจ้า